สวัสดีครับท่านทุกท่านครับมาพบกันเลยครับในเกม Supermarket Simulator นะ อี พี นี้ อี พี ที่สิบสามแล้วนะครับก็น่าจะเป็นอันวันนี้น่าจะเป็นที่สี่สิบเอ็ดเนาะจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ซื้อชั้นวางของมาสองชั้นนะครับเฮ้ยมีคนแนะนำผมว่ามันสามารถวางชั้นล่างได้ด้วยเหรออ๋อ โอเคตอนแรกผมนึกว่าวางเฉพาะที่มันมีตะแกรงเงี้ยข้างบนไปมาข้างบนวางไม่ได้แต่วางข้างล่างได้เนาะผมจะเติมของใส่นี่นะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้ลงสินค้าเสร็จหมดแล้วนะครับก็ลงเหมือนเดิมนะ โอเคแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะปลด rack เพิ่มอีกซื้อ rack อีกเพิ่มอีกที่หนึ่งนะ rack ชั้นวางของนะครับสองร้อย เราจะได้เราจะได้สต็อกของเพิ่มได้นะ โอเควางตรงนี้เลย ปั๊บ อ่ะนี่ตอนนี้ผมได้แบ่งไว้นะมันก็ชั้นนี้จะเป็นเกี่ยวกับน้ำหมดเลยนะครับอ่าพวกน้ำขวดน้ำอะไรผมจะเอาไว้ชั้นนี้หมดเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกของแห้งพวกน้ำตาลพวกอะไรพวกนี้นะส่วนอันนี้ผมจะเอาไว้ลงพวก พวกของกินแล้วกันนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็จัด อ่าเชลฟ์ใหม่นะครับเพื่อให้มันเวลาเกิดแล้วเกิดตอนแรกผมเรียงมันเป็นแนวนอนอย่างนี้ใช่ไหมพอพอกลายเป็นว่าเวลาคนมาคิดเงินอ่ะมันกลายเป็นว่ามันยืนไขว้กันอย่างนี้เลยนะมันดูไม่สวยผมเลยเป็นทำให้มันเป็นอย่างนี้นะมันก็จะเป็นแถวยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับเข้าแถวมันจะได้ยาวสวยงามไม่ไม่ซ้อนกันนะโอเค งั้นวันนี้เราเปิดร้านได้นะครับไป โอเคตอนนี้ก็ หมดวันมาที่เรียบร้อยนะครับผมปิดกดปิดร้านก่อน close โอเค วันนี้จบวันได้นะครับ วันที่สี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ อ่าขาดทุนหนึ่งร้อยยี่สิบนะเพราะว่าซื้อไปเยอะนะ <laughs> ซื้อซงสปายเนาะโอเควันที่สี่สิบสองกันเลย Bio Juice Apple Juice นะครับราคาขึ้นผมปรับก่อนจะได้ไม่ลืมนะ สามจุดหกสาม โอเค อ่ะเปิดมาคนก็เติมของเลยนะครับ โอเคตอนนี้มีตังค์อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมมีของอะไรที่ มันเติมแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะโอเคผมจะสั่งของที่มันเติม หมดแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมได้ลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับลงแบบแน่นเอียดครับเต็มหมดแล้วดูดิปึ๊บเออแต่ผมเปลี่ยนเป็นนี้นะตอนแรกผมเป็นพิซซ่าตรงนี้ใช่ไหมผมก็เปลี่ยนเป็นไก่สดทั้งตู้ไปเลยนะครับแล้วก็พวกน้ำเนื้ออะไรก็เติมเสร็จหมดแล้ว ขนมขนม ของใช้อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะขอซื้อแร็กเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับเพื่อจะได้ของสต็อกจะได้ครบๆนะฮะโอเคซื้อมาอีกหนึ่งอันนะครับ อ่ะโอเคซึ่งชั้นนี้อ่ะผมจะเอาเติมพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วกันนะโอเค อ่ะ เดินมาแล้ว <laughs> โอเค ก็จะมีความสะอาดผมก็จะสั่งสต็อกไว้เลยแล้วกันนะครับ ก็มีแชมพู ที่ที่ล้างมือน้ำยาล้างมือนะ แล้วก็คลีนเนอร์ โอเค แล้ว อ่ะ โอเค อ่ะแล้วผมไม่กดซื้อล่ะ <laughs> อยู่ในตะกร้าแล้วไม่กด โอเค มา คลีนเนอร์นะครับ คลีนเนอร์วางไว้ชั้นนี้ แล้วก็ ยาล้างมือวางไว้ชั้นนี้ โอเค แล้วก็แชมพู วางไว้ชั้นนี้ โอเค แล้วผมก็จะใส่น้ำมันไว้ข้างบนแล้วกันนะ <laughs> พวกน้ำมัน อยู่ชั้นนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าพอดีเลยอีกสองอันพอดีนะครับ น้ำมัน อ๋อมันเหลือช่องนึงอันนี้ อ่าโอเค อันนี้ก็กระดาษทิชชู่ไว้อยู่ชั้นนี้หมดเลยนะครับ พวกทำความสะอาดเนี่ยอยู่อยู่ชั้นนี้ อุปกรณ์ทำความสะอาด อ่า น้ำยาล้างแล้วก็มีแล้วก็น้ำมัน โอเค อ่ะโอเควันนี้เราเปิดร้านได้นะ โอเค เราไปยืนเปิด เอ้ย ผมขอจ่ายบิลก่อนแล้วกันเนาะ บิล อ่า มีอยู่สี่อันนะครับ อ่ะโอเค เราวันนี้เราเราจะมีทุนไหมลองดูสิ โอเค ผมจะเปิดไฟไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ยืนมุมเดิมนะครับ โอเค แล้วก็สคริปต์เหมือนเดิมนะ โอเค ไป โอเค ตอนนี้เราก็ หมดจบวันนะครับ สามทุ่มแล้วในเกม โอเค เราจบวันได้ รอมันเติมของกันครับ <laughs> โอเค มันเดินเติมของให้เสร็จกัน เออ ขยันด้วยขยัน โอเค จบวันได้นะครับ วันที่สี่สิบสองนะครับ ได้กำไรมาแปดร้อยอ่ะวันนี้ อืม ตังรวม สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค sugar powder แล้วก็ อ่า sugar powder ราคาลงนะครับ เค้กอันไหนเอ่ย อ่า นี้ใช่ไหม ราคาขึ้นนะ โอเค สี่จุดแปดสี่ โอเค เรามาเติมของกันต่อ วันนี้ผมจะไม่ตัดแล้ว คลิปมันได้ยาวๆมั้งนะ เอาตอนเติมของมาใส่อยู่เหมือนเดิมดีกว่าเนาะ โอเค เมื่อกี้ อันนี้เราหมดนะ ชีสมอสซาเรลล่ากับชีสพาร์เมซานเนาะ โอเค อ่ะ เราก็ไปเติมก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ พอดีเลยวะเนี่ย อ่ะ โอเค พอดีนะครับ โอเค อันนี้มอสซาเรลล่า ต้องใส่ต้องสองแพ็คว่ะ โอเค ตอนแรกผมก็จะปลดไล product license นะแต่ว่าอย่าขอขายวันนี้อีกสักวันหนึ่งก่อน ให้มันมีตังค์เพราะว่าถ้าเกิดผมปลดน่ะมันพันเก้าห้าสิบใช่ไหมมันเราจะไม่มีตังค์ลงสินค้าเลยนะ ก็เดี๋ยวขอขายวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะมีทุนพอแล้วนะครับมอสซาเรลล่า โอเคพอดี ป้าบมีคนเติมมันก็ดีนะเพราะว่าเรา <laughs> ก็สบายขึ้นนะโอ้แต่หมดเกลี้ยงเลยนะเราของลงสต็อกก่อน อ่าอันนี้ ขนมปังขนมปังผมมีเหลือสี่แถวเอาไปวางก่อนเลยด้วยกันเนาะ มันจะได้มันจะได้หมดพอดีอ่าโอเค ไก่ไก่ โอเคไก่ได้ซื้อบ้างไหมอ่าโอเค ยังออกอยู่ อ่ามันเติมอยู่โอ้โหบุ๊บบุ๊บเลยปลาอ่าข้าวบาสมาตีใช่ไหมที่หมดต้องสั่งสองแพ็คนะเอาไปวางใน shelf ด้วยแล้วก็วางในสต็อกด้วยนะครับ ข้าวบาสมาตีวางเลยแล้วกันฟุบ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  โอ้ต้องสั่งสามซะแล้ว เพราะว่าผมวางอย่างละสองแพ็คนะ มันเหลือสองอัน วางไว้ก่อนแล้วสั่งอันเต็มๆมาอีกอันนึง เอามาวางใน shelf เอ้ยเอามาวางในสต็อกอ้าวมันเมื่อกี้มันค้างเลขสองอยู่เนี่ยเลย อ่ะวางงี้ถือว่าสั่งมาสองแล้วกันเบิร์น อันนี้ อ่าอันนี้ช็อกโกแลตบาร์เราต้องสั่งกาแฟ อันนี้นิวเทลล่าแล้วก็แป้ง ผมสั่งอันนี้เลยแล้วกันนะพอป่าวะนะเกินสิบยังวะนะอ่าเลขมันค้างอยู่ต้องกดออกไม่งั้นเลขมันค้างแบบว่าหน่วยมันค้างไว้อะแล้ว แล้วก็แป้งอืม มันเดินไปเติมนะครับ <laughs> อ่ะวางไว้ กาแฟ อุ้ยวางผิดกาแฟนี้ candy candy คืออันนี้ใช่ไหม อ๋อมันวางสต็อกต่อกันได้เลยอ๋อเพิ่งรู้โอเคอย่างนี้ก็สบาย อ่ารู้แล้ว โอเค วาง อ่ะทีนี้เอามันสต็อกมัน stack กันไม่ได้หรอนึกว่า stack ได้นะโอเค อ้าวนี่อันนี้ stack ได้แต่ว่าทำไมอันนี้มัน stack ไม่ได้เนาะ เนี่ยอันนี้ stack ได้เห็นปะ เนี่ยไอ้พวกข้าว stack ได้แต่ว่าอันนี้ของใหญ่ๆ stack ไม่ได้อะถ้า stack ได้ก็สบายละเส้นนี้ อ่าโอเคผมสั่งน้ำยาล้างจานมาสักสองแล้วกันครับ โอเค อ่ะแชมพู อ่ะ stack เข้าไป โอเค สะดวกสบายโอเค อ่าอ๋อวางสอง stack ได้นะผมเพิ่งรู้ว่ามัน stack แบบ stack ได้อะ stack ของไว้แบบว่าเยอะๆได้นะ โอเคผมก็จะวางนี้จบ แล้วก็มาวางเชื่อมไปเลยป๊าบนะงั้นผมจะสั่งพวกแป้งอะไรมาเพิ่มเลยแล้วกันนะ stack ไว้เลยเยอะๆจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยโอเค สั่งไปอย่างเดียวแน่เลยสั่งไอ้สีฟ้าไปอย่างเดียว แป้ง โอเค อ่า stack ไว้แล้วก็แป้งแดงยังไม่ได้สั่งแป้งแดงนี่แพงนะเนี่ยสามสิบเอ็ดเหรียญนะ โอเค โอเค stack แป้งแดงไว้พวกน้ำนี่ก็หมดแล้วนะครับ โอเคแค่ลงของนี่ก็ตังก็จะไม่พอนะครับ โอเค น้ำส้มน้ำส้ม stack ไว้อ่ะ อันนี้น้ำแอปเปิลป่ะ อันนี้ โค้ก โค้กวางไว้ stack ไว้เยอะๆอันนี้สไปซ์อ๋อสไปซ์นี่เต็มแล้วอ้าวแสดงว่าสั่งมาเกินนะครับ โอเคไว้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ก็โค้กอีกอันหนึ่งนะ โคราอ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวขอ ดูบิลสักหน่อยแล้วกัน บิล โอเค อ่ะ จ่ายบิลร้อยหรือสามร้อยนะครับตังค์ไม่ต่างจากวันที่แล้วเลยนะครับลงของ โอเคผมลงของเยอะไปหน่อยมั้งเนี่ย นะโอเคเปิดร้านได้นะครับ แล้วก็เปิดไฟด้วยจะได้ไม่ต้องเปิดบ่อยๆนะครับโอเคยืนมุมเดิมแล้วก็ skip เวลาเหมือนเดิมไป โอเคตอนนี้ก็ ลูกค้าก็ร้านก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็จบวันได้นะครับมาก วันที่สี่สิบสามนะครับได้กำไรมาหนึ่งร้อยสามสิบสามยังได้กำไรอยู่นะ <laughs> รังรวมเป็น สองพันห้าร้อย นะครับโอเคชิคเก้นราคาขึ้นนะครับไก่สดของหมดด้วยครับ โอเคมันกำลังเติมอยู่นะครับโอเควันนี้ของในสต็อกมันก็ยังมีเยอะอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นลูกค้ามันบ่นว่าพิซซ่าหมดนะครับโอ้หมดเกลี้ยงจริงด้วยเกลี้ยงเลยอะ ลงเพิ่ม โอเค แล้วก็อันนี้ไก่เอาไก่เหลือตัวหนึ่งมาดีนะมันลงก่อนโอเค ปั๊บอันนี้อะไรเอ่ยอ่าโอเค ให้มันไปเติมมานะขี้เกียจ <laughs> โอเค เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก็ ก็ยังพอใช้ได้มีอยู่ห้าอันบางทีวันนี้อาจจะไม่ต้องเติมของก็ได้นะเนี่ยเพราะของแม่งแน่นหมดเลยนะผมขอเดินไปดูในร้านก่อนนะว่าของเราต้องเติมเยอะไหมวันนี้ อาจจะต้องเติมเกลือกับน้ำน้ำเชื่อมเนี่ยของอื่นก็เหลือเยอะอยู่นะมีซีเรียลนี่ที่ต้องเติมที่เหลือมันเหลือเหลือเยอะอยู่เลยเต็มเลยแหละโอเควันนี้อาจจะไม่ต้องเติมของนะครับไม่ต้อง ลงสินค้าเยอะนะวันนี้ โอเค หมดปะเหลืออันนึงขัดใจเวลาเติมแล้วของเหลือเศษอันนึงอะ โอเคสามร้อย เอามาเติมใส่สต็อกไว้หนึ่งแล้วก็ เอาไปเติมนะครับ ปึ๊บ โอเค มา stack ได้อยู่ แล้วก็น้ำผึ้ง เฮ้ยหมดเลยปะอ่าพอดีเป๊ะ ต่อไปก็อันนี้น้ำเชื่อมนะครับ โอเค อันนี้เกลือ salt จุบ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  โอเค งั้นไปเติมเองก็ได้ไม่เป็นไร ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ปั๊บ อ่ะโอเคเต็ม ซีเรียลมันเอามามาใส่ชั้นนี้ด้วย เออผมสั่งน้ำมันมาใส่ไว้ดีกว่ามันจะหมดโอเค ตอนแรกผมกะจะปลดกะจะปลดบริษัท license น่าจะไม่ทันนะเนี่ย จะพูดว่าจะปลดตั้งนานแล้วยังไม่ได้ปลดสักทีนะครับเพราะว่าตังมันจะหมดทุกก่อนทุกทีเลย stack ไว้สองอัน แสดงว่าน้ำมันเนี่ยถ้าไอ้กล่องประมาณนี้แสดงว่า stack ได้ประมาณเกือบสี่อันเลยนะเนี่ย ไก่เออลืมสั่งไก่นะครับไก่แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เติมของเยอะมากนะไม่ได้ลงสินค้าเยอะนะก็เหลือตังค์เยอะพอสมควรนะขายวันนี้อีกวันหนึ่งน่าจะได้ปลด Product License ได้แล้วนะพันเก้าสั่งไก่มาสองนะครับ ไปลงในตู้แช่ ชุบชุบชุบ โอเค ชุบชุบชุบ โอเค เมื่อกี้ไอ้มันฝรั่งหมดเหมือนกันนะ โอเค ปึ๊บ อ่ะโอเค อุ้ยไข่ไก่ก็หมดไข่กระชีสลืมดูเลยนะ โอเค มันจะได้ พอดีสองแพ็ค อ่ะไข่ไก่แบบแปดแพ็คนะครับ อืมลงไป โอเคแน่นเอียด ฮึบ ไข่ไก่ ปั๊บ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 โอเค อ่าวางไม่ได้ทั้งนั้นโอเคโอเค วันนี้ผมเปิดร้านก่อนดีกว่าเพราะว่าของมันก็แน่นหมดแล้วนะดูดิของมันก็เต็มฟูลหมดแล้ว โอเคเปิดร้านขายวันนี้อีกวันหนึ่งนะเราจะเราก็จะได้ปลด Product License แล้วนะเปิดไฟก่อนโอเคโอเคเราไป skip เหมือนเดิมถ้าเกิดใครเห็นว่าผมออกจากกล้องหายไปไหนนะผมไปนอนเล่นอยู่นะ <laughs> เพราะว่ามันกว่าผมจะรอให้กว่ามันจะครบสามทุ่มมันก็นานใช่ไหมนั่งอยู่มันปวดหลังผมก็ไปนอนรอดูโอเคเราเจอกันตอนขายของเสร็จนะครับตอนสามทุ่มในเกมนะโอเคไปโอเค <laughs> ลุกมาไม่แพ้ไม่ทันนะครับโอเควันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับจบวันได้ วันนี้ได้กำไรเท่าไหร่นี่ ได้กำไรมาโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เลยนะเริ่มวันใหม่ตอนนี้เรามีตังอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะโอเคเดี๋ยวผมขอดูบิลจ่ายบิลเลยก่อนนะ management โอ้โหดูบิลเต็มเลยครับ ตอนนี้เรามีตังอยู่ สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมที่ผมพูดไว้ผมจะปลด Product License นะซึ่งมันมีสองอันที่เราให้ลองเราเราต้องปลดนะเออแต่ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยผมว่ามันมันต้องใช้ตู้อ่าตู้ freeze เยอะแน่เลยเพราะว่ามันเป็นพวกซูชิอะไรเงี้ยมันต้องเป็นตู้อย่างนั้นอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นพวกของแห้งนะอ่าใช่เป็นของแห้งอ่ะใช้แค่ตู้เย็นแช่อย่างเงี้ยกดอันนี้ป้าพันเก้านะครับตังค์เหลือพันเจ็ดร้อย <laughs> ไหนดูซิมีอะไรมาบ้างนะเราจะมีชีสนะครับต้องใช้ตู้ fridge นะตู้เย็นนั่นแหละและ coffee อ่ะนี่อันนี้ coffee light roast นะครับอันนี้คั่วอ่อนนะใช่ แล้วก็มี water water อ้าวเราก็มีมันก็มีน้ำนะแต่มันน่าจะเป็นขวดเล็กแล้วมั้งใช่ไหมแล้วก็มีไข่แบบสิบสองแพ็คนะก็คือก็คือสิบสอง สิบสองฟองแล้วก็มีพาสต้า elbow sugar brown นี่น้ำตาลทราย tea green นั่นก็คือชาเขียวโอเคแล้วก็มีของเพิ่มมาหกอันนะครับคนเติมแล้วก็ขยันนะเราก็สต็อกของให้เขาก่อนนะครับ น้ำเปล่าออกไปมั่งยังอ่าโอเคสต็อกได้ ไก่ไก่เอาอันเดียวเอาไปเติมได้แล้วกัน โอเคไก่ยังไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วกัน ไข่เหลือฟองหนึ่งเอาไปไอ้นี่ อ่ะ โอเค ผมจะหาชั้นวางของใหม่ยังไงวะเนี่ยผมจะเคลียร์ของยังไงดีวะงั้นผมจะสั่ง coffee มาหนึ่งก่อนแล้วกัน sugar brown คือมันต้องสั่งทั้งหมดนั่นแหละ เพราะถ้าเกิดไม่สั่งมาลูกค้ามันก็จะถามหานะครับ โอเค อันนี้เป็นน้ำแบบ ไอ้นี่ เอองั้นผมเอาไปแช่ สงสัยต้องซื้อตู้เย็นเพิ่มอีกสักหนึ่งอันแล้ววะ โอเค ลงของที่มันมีอยู่นะครับ ชีสอันนี้ก็ต้อง อ่ะอันใส่นี่แล้วไว้กัน โอเค ชีสยังพอลงตู้เก่าได้อันนี้ green tea อ่ะพอดีเลยอันนี้พอดีเลย เดี๋ยวเราก็ลงนี่ไป เพราะว่าไอ ชาเนี้ยชาสีดำเนี่ยมันก็ปริมาณเยอะอยู่แล้วนะยิงลงแพ็คเดียวก็ขายได้หลายวันอยู่อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอซื้อตู้เย็นใหม่สักอัน อันนี้ก็เป็นข้าวแบบแบบใหม่เหมือนกันต้องซื้อ shelf เพิ่มอีกโอเค วางไว้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้กาแฟ อ่ะ กาแฟผมลงอันนี้ได้ เพราะเกลือมันก็ขายได้นานเหมือนกันโอเค ผมจะตั้งราคาก่อนนะอย่าลืมนะโอเคสิบโอ้ขายได้สิบเอ็ดเหรียญเลยเหรอ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง อะไรที่ลงมาใหม่มั่งอันนี้ อันนี้ก็ เจ็ดจุดสามสอง โอเคมีอะไรอีกที่ลงไปใหม่ ชีสอันนี้ใช่ไหม สี่จุดศูนย์เจ็ด แล้วก็น้ำขวด สองจุดแปดสอง โอเค โอเค งั้นผมจะต้องซื้อ shelf เพิ่มแล้วล่ะเออแล้วที่ก็เริ่มไม่พอแล้วนะ โอเค ผมจะขอขยับ shelf ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกัน มันจะได้มีที่ข้างหลังนะครับ ถอยๆไปหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ มันก็ต้องประมาณนี้แหละ มันได้เท่านี้นะ ขยับมา ชึบ ขยับนิดนึง โอเค อ่ะ โอเค ผมจะขยับมานิดนึง โอเค หาตังค์เพิ่ม section นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็เราเราก็จะมีที่ข้างหลังเพิ่มมา ผมกะว่าผมจะซื้อ shelf เพิ่มสักหนึ่งอันแล้วกันเนาะ จะได้มีที่วางของอันใหม่นะครับ shelf หนึ่งอัน แล้วก็ตู้เย็นใหญ่แล้วกันหนึ่งอัน โอเค ใช้ตังค์หายแบบไปกับตาเลยนะ อ่ะ ผมไม่อยากให้เหลือล็อกอย่างนี้เลยว่ะ ตู้เย็น ตู้เย็น มันก็พอได้ เอาเราเราขยับนี่ได้หน่อยนึง มันจะได้แบบ เออให้มันชิดๆ อ่ะ มันก็จะดูแบบเปิดชนกันไหมเนี่ย <laughs> นี่เราก็เอาน้ำเปล่าของเรามาใส่ได้แล้วนะครับ น้ำเปล่า โอเค จากชั้นนี้มาด้วย โอเค มาอยู่ในตู้ใหม่เลยแล้วกันนะ ของใหม่ โอเค ไข่ ไข่นี่จะเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> แบบแพ็คหลายแพ็คอะไรเต็มไปหมดนะครับ ไข่เอาวางนี่แล้วกัน โอเค อันนี้ก็เป็นน้ำตาลเหมือนกัน เอามาลงชั้นนี้แล้วกัน อันนี้เป็น brown sugar น้ำตาลทรายนะครับ โอเค ตั้งราคาเลยเดี๋ยวลืมนะครับ หกจุดแปดสาม โอเคไป เหลืออะไรวะที่เรายังไม่ได้ลง ข้าว ข้าวนี่ก็โอ้ยไม่หวั่นไม่ไหวเหมือนกันนะ เต็มไปหมด เอามาชั้นนี้แล้วกัน โอเค ลงหนึ่งแพ็คก่อนแล้วกัน โอเค ราคา หกจุดหนึ่งหนึ่ง อุ้ย ลืมกด หกจุดหนึ่งหนึ่ง โอเค โอเค ซีเรียล ซีเรียลเราก็มาเติมสักหน่อยแล้วกัน มีสองฝั่งเลยนะ <laughs> เปลือง shelf มาก แต่ว่าเออขายให้มันหมดหมดไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติม อันนี้เหลืออันเดียวเอง โยเกิร์ตเอาไปเติมให้มันหมดหมดไปนะ วันนี้จะไม่เติมของนะ ไม่เติมเข้าสต็อกนะ เพราะว่า เก็บไว้ก่อน รอ ผมจะเอาไปซื้อชั้นเพิ่มอะไรพวกนี้นะ โอเค เฟรนช์ฟราย โอเค ปั๊บ แล้วก็พิซซ่า จึบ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  โอเค วางตรงนี้ก่อน โอเค ไป เติมของครับ ชึบ อึบอึบ เหลือเยอะอยู่นะ โอเค อันนี้มีชั้น ไม่มีนะ ไม่ไม่ไม่ต้องเติมก็ได้ อันนี้ แล้วก็นี้ก็ อ่า อันนี้มอสซาเรลล่า โอเค มอสซาเรลล่าชีส ชึบชึบชึบโอเค โอ้โอ้โอ เค อันนี้ก็ ชีสเหมือนอันนี้ butter อันนี้เนย เนยก้อน แถวเดียวก็พอมันได้เยอะมากเลยได้ยี่สิบสี่อันป่ะหรือ ชึบ อันนี้ไข่แบบสี่แพ็ค เฮ้ย เอามาใส่นี่เลย <laughs> จุดรวมไว้รวมไข่เลยจะเอาแบบกี่ฟองกี่อะไรก็ ไข่ผมดึงมาให้หมดเลย โอเคมันจะได้ว่างๆ เก็บไว้ก่อน ไม่ได้ประหยัดประหยัดเนื้อที่บ้างโอเคอันนี้ชีส ชีสเติมเข้าไปปาปาปา ชีส ต่อไปก็ชีสเหมือนกันเอา โอเค สั่งกระดาษนี่ก่อน นี่หมดไวเหลือเกิน มันน้อยได้แพ็คหนึ่งมันได้แค่อย่างแล้ว ได้ได้แค่สี่เองนะไอ้กระดาษ paper toilet เนี่ย โอเค paper toilet วางไว้ก่อน พวกทำความสะอาดโอ้ตังเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> โอ้ ฟิสิกส์มันไม่ดีจริงๆนะไอ้กล่องเนี่ยทำยังไงก็แบบไม่ให้มันตั้งดีๆไม่ได้นะ <laughs> โอเค เจลล้างมือ เจลล้างมือคืออันนี้ โอเค เติมไปสองกล่อง อ๋อน่าจะอันนี้ละมั้ง นี่กล่อง ไปเติมช่วยมันเติมจะได้เร็วๆนะ โอเค นมชึบ ปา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  โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วของแน่นเอียดแล้วก็เชลฟ์ใหม่อันนึงแล้วก็ตู้เย็นใหม่อีกอันนึงนะที่ผมจะเอาไข่มาอยู่อันนี้ให้หมดเลยแล้วกันเยอะเหลือเกิน ไข่แบบสองแพ็คสามแพ็คอะไรเต็มไปหมด โอเคไปเปิดร้านกันดีกว่านะครับเปิดร้านอุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ตั้ง <laughs> เกือบทีหน้าหามามองก่อน ไข่ไอ้สิบสองแพ็คนั่นนะ โอเคยืนมุมเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับโอเควันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง skip ไป โอเคครับตอนนี้ก็ หมดวันแล้วครับแล้วก็ ลูกค้าก็ได้หมดแล้วแล้วก็ ลูกค้าผู้หญิงก็เดินวนอยู่งั้นอ่ะอืมบักอีกแล้วนะครับ <laughs> เดินตรงนั้นอ่ะตอนแรกเห็นต้นเห็นผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยคนเดียวประมาณมีเสื้อขาวมาอีกคนนึงนั่นแหละเดินวนๆ <laughs> โอเคจบวันได้นะครับ ขาดทุนพันเจ็ดอยู่แล้วครับเพราะเราซื้อตู้เพิ่มมาแล้วก็เซลล์นะครับโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันที่หน้าบาย